มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีกระบะ Vigo TRD มาแนะนำนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง TRD รอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กก็จะเป็นของ TRD นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ
อาจจะจ่อไว้สักพักหนึ่ง
เรามาชมรอบๆตัวรถกันเลย ตัวนี้เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะคะ เรามาดูด้านในกันเลยจ้า ตัวนี้เป็นที่เป็นกระบะ smart cab นะคะ สามารถเปิด cab ขึ้นลงได้นะคะ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารด้านหลังนะคะ หรือว่าจะเป็นคนขับด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านในตัวรถกันเลย ตัวนี้ด้านหน้าจะถูกตกแต่งมาเป็นสไตล์ TRD นะคะ ตัวนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่นะคะ การใช้รถใช้ถนนจ้า เพิ่มความสะดวกสบายในการปรับกระจกนะคะ ที่ปรับกระจกจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาชมรถรอบๆคันกันเลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า รับรถอยู่ที่ เก้า บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพันหกร้อยสิบเก้า บาทจ้า รถจดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัวนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ออกรถคันนี้ได้จ้า เครื่องยนต์ยังใหม่นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ลูกค้าแผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะ รับประกันได้เลย กระบะด้านหลังนะคะ สามารถจุของได้เยอะนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทดลองขับได้ฟรีที่สาขาพลพิสัยเลยจ้า ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Vigo TRD คันนี้ค่ะ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบสาม นะคะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพันหกร้อย บาทค่ะ รับรถเพียง เก้า บาทเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกได้ ต่างจังหวัดก็ออกได้ค่ะ เรามีบริการทำสัญญานอกสถานที่ส่งมอบรถฟรีถึงบ้านกันไปเลยค่ะ และมาพบกันนะคะกับรวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์จ้า